สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉัน นางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุข ด้านกลุ่มเสี่ยง ร้านแต่งผมเสริมสวยปลอดภัยได้มาตรฐาน อัยการแม่สอด จังหวัดตาก ร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด ตำรวจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมปั่นปันรัก Bike for Love ในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ปั่นจักรยานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ติดตามการละเล่นของไทยในอดีตจากโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี อัยการแม่สอด จังหวัดตาก ร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมปั่นปันรัก Bike for Love ในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้ากิติยาภา ปั่นจักรยานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมน สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก นายธวัชชัย หัตถปณิต อัยการจังหวัดศาลจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการจัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งให้สังคม หากยุติการกระทำรุนแรงต่อเด็กและสตรี โครงการในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ปั่นจักรยานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ปั่นปันรัก Bike for Love โดยจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายกฤษณะสุขสงวน อัยการจังหวัดศาลจังหวัดแม่สอด นายเลอศักดิ์ดุกสุขแก้ว อัยการจังหวัดประจำสำนักงานคุ้มครองสิทธิประจำศาลจังหวัดแม่สอด ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ ส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ป่าไม้ อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดตาก ภาคเอกชน ชมรมจักรยานแม่สอดพบพระ เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ เพื่อร่วมกันจัดโครงการ สำนักงานอัยการจังหวัดเพื่อยุติความรุนแรง และกิจกรรมปั่นจักรยานโครงการปั่นปันรัก Bike for Love ยุติความรุนแรงในสตรี มอบความรักให้กันจากถนนสายแม่สอดถึงพบพระ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร จากจุดเริ่มต้นบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยถึงพม่า ริมแม่น้ำเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด ไปยังน้ำตกพาเจริญ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นโครงการความร่วมมือจัดโดย สำนักงานอัยการสูงสุดร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด และตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด สถานีตำรวจภูธรพบพระ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ป่าไม้ อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงานข่าวแจ้งว่า โครงการปั่นปันรัก Bike for Love ถนนสายแม่สอดถึงพบพระ เป็นกิจกรรมโครงการยุติความรุนแรง ในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา กำหนดการในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ลงทะเบียนณบริเวณ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด จากนั้นจะเดินทางไปยังบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยถึงพม่า บ้านริมเมยหมู่สอง ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด เวลา หกนาฬิกา พิธีเปิดกิจกรรมปั่นปันรัก ปั่นจักรยานจากอำเภอแม่สอด ไปยังเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สำหรับนักปั่นจักรยานที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ติดต่อได้ที่สำนักงานอัยการประจำศาลจังหวัดแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม สาม เจ็ด ศูนย์ สาม นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจัดประชุมมาตรการส่งเสริมช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ ที่ห้องประชุมเขตพัฒนาเศรษฐกิจระดับตำบลชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการประชุมหารือ เกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ และช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยระดับตำบล ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยมีตัวแทนอำเภอแม่สอด ประธานชุมชน และตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมหารือโดยความพร้อมเพรียง ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติในที่ประชุม เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เห็นชอบมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชน ผู้มีรายได้น้อย ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการนำเสนอในเรื่อง มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับหมู่บ้าน โดยการให้สินเชื่อกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง มาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ และราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยมาตรการจ่ายภาครัฐลงไปยังตำบลนั้น มีผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นผู้ดูแล โดยวัตถุประสงค์โครงการดังกล่าว จะช่วยให้เกิดการจ้างงาน การบริโภค และการลงทุนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ซึ่งจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านและชุมชน เป็นผู้รับผิดชอบจัดทำแผนงานโครงการ เทศบาลนครแม่สอดจัดอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุข ด้านกลุ่มเสี่ยง ร้านแต่งผม เสริมสวย ปลอดภัยได้มาตรฐานค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสาม เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรี มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุข ด้านกลุ่มเสี่ยง ร้านแต่งผม เสริมสวยปลอดภัยได้มาตรฐาน พร้อมด้วย นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานเข้าร่วมเปิดการอบรมในครั้งนี้ด้วย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ประกอบการร้านเสริมสวยในเขตเทศบาลนครแม่สอด และอาสาสมัครในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด กองสาธารณสุขเทศบาลนครแม่สอด ในยุคสังคมสู่ประชาคมอาเซียน ร้านแต่งผมเสริมสวย ถือว่าเป็นอาชีพสงวนของคนไทย และปัจจุบันจะเห็นว่าร้านแต่งผมเสริมสวยในเขตเทศบาลนครแม่สอด มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบางร้านยังไม่ได้รับใบอนุญาต และเจ้าของกิจการยังขาดความรู้ในการให้บริการตามมาตรฐาน พระราชบัญญัติสถานประกอบการ เช่น เกณฑ์ตรวจประเมินร้านเสริมสวย การป้องกันโรคติดต่อในร้านเสริมสวย มาตรฐานสถานประกอบการร้านเสริมสวย การดูแลรักษา ทำความสะอาดเครื่องมือในร้านเป็นต้น จึงได้มีการจัดการอบรมเพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ทักษะในการประกอบกิจการ และผู้รับบริการได้รับบริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ผู้รับบริการเกิดความพึงพอใจ เป็นการรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และการพัฒนาเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด ต่อไปในอนาคต สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เดินทางมาศึกษาดูงานด้านสาธารณสุขชายแดนแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมรัตตมณี อาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์สมยศกรินทราทัน รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โรงพยาบาลแม่สอด พร้อมผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด ได้ให้การต้อนรับ นายพดุงเกียรติ อุทกเสนี สาธารณสุข อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต คณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การงาน ด้านการสาธารณสุขชายแดน การตรวจสุขภาพแรงงานต่างชาติ การพัฒนาคุณภาพบริการตามมาตรฐาน เอช เอ ซึ่งเน้นความปลอดภัย ความพึงพอใจของผู้รับบริการ และเยี่ยมชมโรงพยาบาลแม่สอด นอกจากการรับฟังบรรยายสรุป การดำเนินงานสาธารณสุขชายแดนของโรงพยาบาลแม่สอดแล้ว คณะศึกษาดูงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ยังได้เดินทางไปเยี่ยมชม ด่านควบคุมโรค ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ โดยคณะที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งนี้ เป็นทีมสหสาขาวิชาชีพ จำนวน สี่สิบ คน การประชุมติดตามผลการดำเนินงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่โรงแรมอีโคอิน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีกิตติขันธมิตร กรมวังผู้ใหญ่ พร้อมด้วย นายวสันต์กู้เกียรติกุล ที่ปรึกษาสำนักงานโครงการสร้างป่าสร้างรายได้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาส ฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีท่านผู้แทนกรมป่าไม้ และสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมการประชุมติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และการศึกษาดูงานในพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการ ณ อำเภอท่าสองยาง และอำเภอแม่ระมาด ในการจัดทำโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำรินี้ เป็นการสร้างรายได้ เสริมจากการปลูกพืชโดยที่ไม่ทำลายป่าไม้ มีการปลูกป่าร่วมกับพืชเศรษฐกิจ โดยปลูกไม้หลายระดับหลายชนิด มีทั้งไม้เรือนยอดสูงลดหลั่นกันตามรูปแบบป่าธรรมชาติ นอกจากช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้แล้ว ยังมีป่าเพิ่มขึ้น และเป็นศูนย์การเรียนรู้ต่อไป สำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้จัดทำโครงการสร้างป่าสร้างรายได้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาส ฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้พื้นที่ทรงงาน สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดน่าน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดตากรวม สิบเอ็ด อำเภอ พื้นที่ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยสิบสอง ไร่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กันเป็นจำนวนมาก เมื่อวานนี้เราได้นำภาพของกิจกรรมการจัดมหกรรมการออกกำลังกาย ของทางชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะนำภาพความน่ารักของเด็กๆ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของไทยนำมาฝากกันค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด คณะครูพี่เลี้ยงเด็กปฐมวัย โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดกิจกรรม การละเล่นพื้นบ้านของเด็กไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการละเล่น โดยมีคณะครูพี่เลี้ยง นำเด็กนักเรียนระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นดังกล่าว การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างร่างกาย พลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง อันได้จากการออกกำลังกาย เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อต่างๆ ฝึกความว่องไว เสริมสร้างทักษะต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหว การใช้สายตา การสังเกต ส่งเสริมความเจริญทางด้านจิตใจ โดยปลูกฝังให้เด็กมีคุณธรรม ส่งเสริมความเจริญทางสติปัญญา เช่น ฝึกการใช้ความคิด และเพื่อให้เด็กนักเรียน เกิดความตระหนักและเห็นคุณค่าของการละเล่นพื้นบ้านที่ควรอนุรักษ์ ให้สืบทอดต่อไป การจัดกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านมีสี่ฐานกิจกรรม อาทิ ขี่ม้าก้านกล้วย ตีวงล้อ ปิดตาตีหม้อ เดินกะลามะพร้าว ซึ่งการจัดกิจกรรมการละเล่นในวันนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน และความน่ารักของเด็กๆค่ะ หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ <laughs>